สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิน EVA เจ้าเก่านะครับวันนี้ผมก็ เหมือนเดิมครับ ภาพนี้อีกแล้วนะฮะก็คือการ ไปข้างนอกนะไปทัวร์ข้างนอกพาไปเที่ยวอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวในงานที่จัด meeting กันนะ ก็เป็น meeting เล็กๆนะสำหรับมีครูแจ๊สมีไมค์การเดียนมี เต้ LBK มีผมเรียกเต้ LBK คือเต้ซ่าแหละนะถ้าเกิดรู้จักกันใน Facebook แล้วก็มีใครอะ แล้วก็มีใครอีกอะ มีใครอีกวะ จำไม่ได้เดี๋ยวไปดูที่งานแล้วกันนะเป็นงานชื่อว่างาน EatDay นะเป็นงานที่ เราจัดกันเพื่ออยากกินนะงานกินอะไรเงี้ยกินที่ทุกอย่างเลยที่เพลินคุณแจ็คไปดูร้านแล้วล่ะว่ามีร้านอะไรบ้างนะ ส่วนผมก็ไปเหมือนกันในงานนี้นะ วันนี้เราจะไปกินอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะ เดี๋ยวเดินทางไปก่อนครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ เอาละครับตอนนี้ผมมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะฮะ ก็ดูจากข้างๆนะฮะ ช้างสามตัวนะ ผมต้องพูดเบาหน่อยฮะพูดดังๆหากูบ้านะ ตอนนี้ก็ไป รวมตัวครูแจ๊คหาครูแจ๊คก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใกล้กลุ่มแล้วตอนนี้เขาอยู่ตรง หัวสีทองๆอยู่นั้นนะฮะ นะ ยืนกันเป็นกลุ่มๆหลังยามประมาณนั้นแหละนะ โทรมาทำไมวะ นั่นครับอยู่นั่นครับ ตอนนี้ก็รวมตัวแล้วอยู่ตรงที่ รูปปั้นหัวทองเนี่ยนี่ผมมานั่งอยู่ไกลๆนะเนื่องจากผมมา smoking in the hole the hole นะฮะผมก็เลยต้องซูมเข้าไปนะตรงนี้ฮะ นะฮะ <coughs> ตอนนี้ก็ รออยู่ครับรอใครหลายๆคนอยู่ แม่งกว้างดีนะหน้าเตะบอลนะ ตอนนี้ก็รอต่อไมค์การเดียนแล้วก็รอใครอีกนิดนึงฮะแต่ก็ มาขนาดนี้ก็กำลังดีนะมีทีมงานครูแจ๊สมา4 คนอะไรประมาณนี้ นะ โอ้ ตอนนี้ก็มาครบแล้วกำลังเดินขึ้นไป หาของแดกนะหรือว่าร้านของกินนะที่ครูแจ๊สเขาดูไว้นะฮะ
อ้าวกูกำลังเพิ่งเข้าเดินทางเมืองมาเลย
มีใครมาอีกอะ
เอ้าอยู่ตรงหัวทอง ผมเพิ่งตื่น
แล้วก่อนมีการกลับมารอคนอีกนิดนึงฮะมาละมาละมาละ เยี่ยม ผู้กัน ตอนนี้เราจะไปเดินที่ไปกินที่ร้านแรกก่อนครับร้านอะไรเดี๋ยวไปดูครับครูแจ๊จะพาไปร้านไหน นะจ๊ะนะจ๊ะ เขามาเป็นทีมกันจริงๆนะเราไม่มีทีม EVA Gamer นะ EVA 01 EVA 02ก็เผื่อมีทีมบ้าง นี่คือร้านแรกครับ
เหมือนบ้านเลย
ร้านโอมุนะฮะ
นอนกันเหมือนบ้านเลย
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
ไม่ตอบวันไหนวะเอิร์ธ
ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วฮะ นั่งแม่งหัวโต๊ะเลย ย้อนแสง ตรงนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็น้ำดื่มก็มาแล้ว เหลือแต่ของกินนะ นี่สั่งอะไรโค้กซีโร่ คนอื่นก็สั่งโค้กสั่งชาเขียวที่สั่งโค้กซีโร่ ถ้าหากจะ diet นะเนี่ย คุณอย่างนี้ diet อีกเหรอ
กินเยอะแล้วมันไม่อ้วน
ตอนนี้ของกินก็เริ่มมาแล้ว ของเรายังไม่มาเลยนะโต๊ะว่างอยู่เลย ไก่ย่างนะ ของครูแจ๊สนี่หน้าแดงมาก เอาไม่ของครูแจ๊สแล้วนะโอ้ ซูมเลยซูม เลยของครูแจ๊สนี่อะไร
มันเป็นกะหรี่ครับกะหรี่
กะหรี่อะ กะหรี่กะหรี่กะหรี่
ผมนิยมกินกะหรี่ แต่ว่าต้องทำ อันนี้คุณกี่ไทยอยู่ครับเนี่ย
ถ่ายครับถ่ายวิดีโอฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะปูเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวห่อไข่ป่ะ
กะหรี่ ข้าวห่อไข่
มันไข่ห่อข้าว
ฮะ
มันไข่ห่อข้าว
ข้าวห่อได้ไข่ผมว่าเดี๋ยวคุณกี่ต้องง้างหมัดต่อยก็วันนี้นะ
เฮ้ยธรรมดา
เรื่องของผมมาแล้ว ของผมมาแล้ว หน้าแดกด้วย
เดี๋ยวจะมาจากไข่เจียวมา
ควันฉุยเลย ตอนนี้ก็มาของมาครบแล้วเริ่มประเดิมได้ไหม
ประเดิมกันเลยไหม
ได้เวลาแดกแล้ว
เอาไหม
คัดฉาบ เดี๋ยวของเรามันเมนูมันต้องพิสดารกว่า การกินไข่ลาวานะฮะ นี่เขาต้องผ่าอย่างนี้ก่อนผ่าไงวะ
ไข่รุดแล้วก็ผ่าไว้ครับ
นี่ครับผ่าละผ่าไข่ครับ เสร็จแล้วก็แบะออก โอ้โห ไข่ลาวา นี่ครับหน้าแดกมากครับโอ้โหเป็นไงดันไข่มาปี๊บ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 หน้าแดกมากครับเดี๋ยวผมขอไปกินก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มกินกันแล้วผมกินหมดแล้ว ดูยังมีเศษซากอยู่เลย แม่งหล่น อร่อยจัด นะ คนไหนหมดแล้วก็จะไม่มีจานอยู่ข้างหน้า
หมดไปแล้วนะ ก็จะมาฉายใส่กันทำไม
กูแจรู้สึกไงกับกะหรี่จานนี้
โอ้กะหรี่จานนี้มันมากฮะ
ฮะ
มันมากฮะ
มันมากเลย
มันมากเลย ยืดด้วยฮะ
ฮะ
มันมากยืดด้วย เยิ้มเลยอ่ะ น้องอ่ะน้องอ่ะจริงๆฮะ
โดนสเตลแล้ว
นี่ครับแกงกะหรี่ นี่ไงมันมันมากมันยืดนี่ไง
เออน่ากินว่ะ
มันมีชีสครับมันมีชีส
อ๋อมีชีสเอง
แต่ปกติเขาก็ไม่ใช่หน้ากินนะมันจะเละแกงจะเละหน้า เขาจะใช้ปากในซ้อมซ่อมกินนะ ก็จะไม่
แต่กูได้ใช้หน้ากินจริงครับ
ผมรอคุณกินเลย กดลง แล้วคุณกินก็ทนไม่ไหวจริงๆอ่ะกดลงไปเลย กวนตีนคุณเลยจับกดเลย
จับกดเลย
จับกดเลยฮะคนนี้เขาระดับนี้แล้วจับกด เขาระดับนี้ตั้งแต่ป .5 ไม่ต้องห่วงครับจับกด
เอาละครับภารกิจร้านแรกก็จบแล้วครับร้านโอมุนะครับแน่แน่แน่ อร่อยไหม
จะอ้วกครับอิ่ม
อิ่มชิบหาย
แล้วเราจะไปถ่ายตรงไหน
ของชิ้นแรกได้นี่มา
ห้องน้ำ
การลีดเดอร์ คาเฟ่
ไอ้มุงที่เราไปชาบูเครื่อง
อ๋อเหรอนั่นเหรอจะถ่ายห้องน้ำจริงเหรอเนี่ย ไม่เอาจริงเหรอ
ห้องน้ำมีกล้องวงจรนะ
แล้วเดี๋ยวมีข้างนอกอีกถ้าเกิดว่าเราแบบติดใจติดลมทำกันหลายรอบ
เออเอาได้ ไปห้องไหนห้องไหนแนะนำห้องไหน
จะไปห้องน้ำกัน
แนะนำห้องข้างล่างใช่ไหม
เราจะไปฮาเลมเชคกันนะครับในห้องน้ำนะ <laughs> คิดอะไรฮาเลมเชคในห้องน้ำ นะฮะนะฮะนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมเต้นฮาเลมเชคอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ครับ แน่นอนครับเซ็นทรัลเวิลด์จริงๆฮะ แกนนำกับคุณเต้ครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกับคุณแจ๊ด
อ๋อเรากำลังจะ กระเด้ากันครับ <laughs> Harlem Shake เราจะถ่าย Harlem Shake
เด้าลมเหรอ
คิดดูครับว่าคนโอ้โห
เอาจอยเพย์2มาทำไมอะ
มีหมดมีหมดครับพวกเราเตรียมการมาหมดเรามีหมด
Con los terroristas.
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินร้านที่2ฮะมาดูกันว่าเป็นร้านอะไร นะร้านที่2อะไรเป็นขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยกินเล่นอาหารว่างเพราะอาหารจานหลักเรากินไปแล้วเป็น ข้าวไข่ห่อ ไข่ห่อข้าวข้าวห่อไข่ ไปเลยครับไปถึงแล้ว ดันกินโดนัทนั่นเองฮะครูแจ๊สพาไป ดันกินโดนัท เนื่องจากเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยครับร้านตะกี้ไม่มีที่นั่งฮะเลยมากินร้านนี้ครับ สเวนเซ่นนะฮะก็จะมากินกัน ทั้งหมด12ที่นะฮะ กินไอติมกันนะ
แต่ละล่างทำไมหาซาตานไม่ได้เลย
ครูแจ๊กินอะไรกิน Earthquake เปล่า
Earthquake เอางั้นเลยฮะ
คานาโดสิ แตกได้ทีอะไรวะ
เออริเค
เลิกดูมัน
อะไรเหรอ
เขาแดงครับ
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังสั่งไอติมกินกันครับ
โทษจ้ะตอนนี้กำลังจะกินไอติม
แตกได้นะครับ
จ้ะ
<laughs> สั่งอะไรกู earthquake เลยไหม
เอาเอิร์ธเควกมาผ่านก็3คนป่ะ
อันไหนอะ
อันละนี่ earthquake หน้านี้นี่ กี่ก้อนนะมึงเอ้ยแดกเข้าไป
8 ก้อน
8 ก้อน
8ก้อนเหรอ หาไม่ลงตัว
ไม่หาไม่ลงตัว
ไม่ผมว่าอย่างนี้เปล่าคนละ3ลูก
มันจะหาไม่ลง
299
399 299
9เนี่ย
มี
ฟองดูเลยเหรอ
คนละ3 ลูก
ช็อกโกแลตจ๊อบจิ้มด้วย
น้ำจิ้มอร่อย
อันนี้มี4ชิ้นอะไม่หาไม่ลงตัว
ก็เดี๋ยว
เฮ้ยผมไม่กินผลไม้
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ชั้นเดียวกันนะ
ก็เนี่ยผลไม้มันมี8ก็เดี๋ยวแบ่งกันคนละ4
แดกอันนี้ก็ได้ของเรานะปกติแล้วเนี่ย
แล้ว5ลูกเอง
อันนี้คนละถ้วยไป
เอาให้อิ่ม
อันนี้แบบยังไงก็คนละ3
อันนี้หารกันหาร3ใช่ไหมเสร็จแล้วก็สั่งข้างหายจานหนึ่งคนมากินเอง
ได้
อันนี้หาร3จาน100ไหมแล้วก็หาอีก100มากินเองแม่งแดก200วันนะ
อยากกินแบบนี้แน่นอน
ตอนนี้เราสั่งช็อกโกแลตฟองดูมากินครับจิ้มมาแล้วก่อนลูกแรก แดกไงวะ
ผมก็ไม่เคยเลยครับ นี่กูถนอมใบเสร็จ นี่ครับมันต้องรอให้ช็อกโกแลตมันแข็งครับ
แดกลำบากไม่ต้องถ่ายแล้ว ตอนนี้เราก็มาโยนโบนะฮะก่อนกลับบ้านนะ โอ้ แต่เต้ครับ อ้าวเหลืออีก2พินนะ จัดไป2พินจะล้างท่อเปล่า โอ้ไม่ล้างแต่ไม่โดนนะว่าวนะ
หน่อยเดียวเอง มาถ่ายคลิปเก็บไว้ใช่ไหม
เก็บไว้ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว อ้าวโดนแล้วมั้งวะ นะครับ ลองดูครับ ไปแล้วครับโอ้โหท่าสุดยอด ท่าโยนก็เทพอ่ะ <laughs> นี่ เอาละครับหลังจากไป ลุยการกินที่เซ็นทรัลเวิลด์มาแล้วครับเราก็ให้เวลากลับบ้านละ ทำไมหน้าจอแปลกๆวะ ผมเช็ดหน้าจอ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS กรุงธนบุรีนะฮะก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านที่บางแคครับผมไม่ใช่บ้านบางแคนะกูไม่ใช่คนแก่นะเว้ยก็ แค่นี้ครับสำหรับงานไปเที่ยววันนี้ เจอกันในคลิปหน้าฮะ